สวัสดีครับ ผมเด็กชายสุบดินทร์ เลขาวัฒน์กุล ชั้นม.2/1 ครับ วันนี้ผมจะแปลเรื่อง การแก้สมการโดยย้ายไม้ขีดไฟหนึ่งอันครับ ปัญหาก็คือ คุณสามารถแก้สมการโดยการย้ายไม้ขีดหนึ่งอันทำให้สมการถูกต้องได้หรือไม่ มีกฎก็คือ คุณห้ามหักไม้เด็ดขาด แต่คุณต้องทำให้สมการทั้งสองข้างเท่ากัน และนี่คือเลข 1 ถึง 9 โดยใช้ไม้ขีดไฟเรียงกัน คุณสามารถทำได้หรือไม่ วิธีที่ 1 คือการทำให้ 0 บวก 4 เท่ากับ 4 โดยการย้ายไม้ขีดไฟที่อยู่ตรงเลข 6 หมุน 90 องศาให้กลายเป็นเลข 0 ได้สมการ 0 บวก 4 เท่ากับ 4 ครับ วิธีที่ 2 คือทำให้ 8 ลบ 4 เท่ากับ 4 ครับ โดยย้ายไม้ขีดไฟตรงเครื่องหมายบวก ใส่ตรงเลข 6 ที่อยู่ฝั่งซ้ายมือ ทำให้ได้สมการ 8 ลบ 4 เท่ากับ 4 ครับ ขอบคุณครับ